สวัสดีตอนเช้าๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ไปเอาตะข่ายดักปูขึ้นนะคะก็ใส่ใส่ไว้สองวันนะคะ บรรยากาศวันนี้คือดีมากเลยนะคะนี่ <coughs> ไม่มีคลื่นนะคะวันนี้ นี่นะคะบรรยากาศแดดออกนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยหนาวนะคะใส่เสื้อสามชั้นนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ <laughs> ปูขึ้นแล้วนะคะวันนี้ก็ได้อีกแล้วนะคะเพื่อนเยอะมากเลยนะคะ นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนเนื้อแน่นๆเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก โอ้ นี่ ได้เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนสุดยอดเลยค่ะนี่ แบกขึ้นมาทีหนึ่งโอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้นะคะขาอ่อนเลยนะคะเพื่อน ขาไม่มีแรงเลยนะคะเพราะว่ามันหนักนะคะ นี่ดูนะคะ เยอะมาก <laughs> ใส่ตะข่ายหกอันนะคะเพื่อน อามันดา เอา <laughs> ทิงกา ทิงกาเฮ้ยทิงกา นางนั่งเฝ้านะคะเนี่ย <laughs> ทิงกา นี่โอ้ย เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนนี่ เนื้อเขาอร่อยนะคะนี่ คนที่นี่เขาก็จะกินแต่อันนี้นะคะเขาจะต้มสักยี่สิบนาทีนะคะเขาก็จะ นี่นะคะกินแต่ ก้ามนะคะเพื่อนๆ ส่วนข้างในเขาไม่ไม่เอาบางคนเขาก็กินนะคะแต่ อ่า บางคนเขาก็ไม่กินนะคะเพื่อนข้างในนี่นะคะนาดีกินนะคะ <laughs> นาดีก็แกะกินนะคะอร่อย นี่โอ้ย สะออน เยอะมากๆตอนยกขึ้นนี่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพื่อนดูโอ้ยหลายคัก นี่ โอ้ย โอเคค่ะเพื่อนๆนารีก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาปูไปต้มก่อนนะคะเพื่อนๆ